มีเวลาก็พูดคุยกันนะครับ วันนี้เห็นยายนะครับ แกก็นั่ง อยู่ที่กระท่อมกันนะครับเขาเรียกว่าครบองค์ประชุม เออ ครบองค์ประชุมทีเดียว สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะครับ กดไลค์ให้ด้วยทักทายกันนะครับ ไก่อ่อยนะครับสวัสดีครับผม พี่ๆนะครับ สวัสดีตอนบ่ายจ้าแอดแดงนะครับสวัสดีครับผม ก็ยังมีอ่ายังมีคอมเมนต์นะครับนะ วันนี้ก็ยังมีเจออีกนะเรื่องคอมมงคอมเมนต์เนี่ยยังมีตลอดนะไม่ไม่ได้ขาดนะครับนะ เอ่อตำหนิติติงเหมือนเดิม เออ แอดก็งงเหมือนกันว่า ไอ้คนที่คนอื่นเขาช่องอื่นเขาที่เขา อ่าพูดตรงๆน่ะนะครับ เออมีประเด็นมีอะไรเขาก็พูดของเขาตรงๆเออมีมีฝ่ายขุด ขุดหานะครับมีฝ่ายขุดหา อ่าทรัพยากรอยู่แล้วนะครับคุณก็ต้องไปเล่นในช่องอ่าในช่องของเขาเลยนะครับนะ เออไปเล่นในช่องของเขาไปเลย ไม่สบายหายดีหรือยังก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะครับ ดีขึ้นเยอะแล้ว ยังเหลือแต่เป็นหวัดนิดหน่อย อากาศไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ อากาศกำลังพอดีอยู่ช่วงนี้นะครับไม่ร้อนแล้วก็ อ่า ไม่เย็นนะครับอากาศประมาณพออยู่ได้พอทนได้อยู่ แอดก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเรื่องตำหนิติติงอ่ะพูดง่ายๆนะมันชอบมาตำหนิติติงประจำนะครับเออเหมือนกับไปว่าช่องอื่นเขาไม่ได้ เออช่องที่เขาขุดจริงๆเนี่ยนะครับเออเขามีช่องขุด อยู่แล้วนะครับเขาก็ขุดอุตลุดอุตลาอยู่แล้วว่า อ่าตรงนู้นบ้างตรงนี้บ้าง คุณก็ต้องไปตำหนิติติงเขานะครับตรงนู้นอ่ะเออหรือ มันตอนนี้มันแบ่งกันออกมาเป็นแอดไม่รู้ว่าเป็น เอฟ ซี ใคร เอฟ ซี ใครหรอกนะครับบางคนก็เข้าใจนะ เออ บางคนก็บอกว่า เออไปกับ เอฟ ซี เลยไปกับช่องเลยนะครับไปกับเจ้าของช่องเลย ออกจากช่างใหญ่ไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยบางคนก็พูดแต่ว่ายังไม่ใช่หรอกนะครับ เออ เอฟ ซี ช่างใหญ่ก็ยังอยู่กันนี่แหละนะครับก็ยัง ก็ยังอยู่ยังส่งกำลังใจให้กันเหมือนเดิม เอาจริงๆนะ เออเวลาเขาเห็นไหมเขาก็ประกาศ อ่าเรื่องการทำบุญเห็นไหมเขาก็พูดคุยกันทุกวัน เกี่ยวกับเรื่องทำบุญอ่า อะไรนะไอ้ทำ เทียนเข้าพรรษานะครับ ก็ดูอยู่นะครับดูดูอยู่แล้วนะครับแอดก็ดูเป็นช่วงๆนะครับเพราะว่าแก ไลฟ์ยาวเลยนะครับแก พูดถึงอ่าเรื่องคนอ่าบริจาคนะครับ ไปช่วยการสมทบ นะสมทบ อ่าทำบุญนั่นแหละนะครับ เกี่ยวกับการไอ้เข้าพรรษาเนี่ยแหละนะครับช่วงเข้าพรรษานี่แหละ ก็ก็ตามนั้นนะครับ อืม มันก็มีบางพวกนะครับมีบางคนที่เขาไม่เห็นด้วยนะ ไม่เห็นด้วยก็ไม่เห็นจะมีปัญหาอะไรคุณอยากจะไปทำบุญที่ไหนคุณก็ไปทำได้นะครับ เขาไม่ได้บังคับนี่นะ เอฟ ซี เขาอยากมาทำบุญร่วมกับช่างใหญ่ก็มา แอดว่านะ ต่างคนน่ะก็คือเขาพอใจจะให้อ่าทำบุญร่วมกับช่างใหญ่เขาก็โอนตังมาให้ ร้อยสองร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออสามสี่ร้อยแล้วก็ว่ากันไป แล้วแต่แล้วแต่กำลังศรัทธาเห็นไหม เขาก็ไม่ได้มีปัญหาใครที่ไม่อยากจะไปทำร่วมคุณก็ไปทำวัดอื่นก็ได้นะครับมันไม่เขาไม่ได้ห้ามเลยล่ะนะ เออคุณจะจะไปทำกับครอบครัวนะก็ไปก็ยินดีนะครับมันไม่ได้มีปัญหานะ เออ ยอดเพิ่มไม่ ไหลไม่รู้นะน่าจะทะลุ แสนสี่แล้วนะแสนสี่กว่าแล้วเนาะ เออ คืออันเนี้ยเราเข้าใจนะครับ เอฟ ซี เราเพราะเราทำเราเคยอยู่กับแกมาเรารู้นะครับ เอ่อกำลังหรือ เอฟ ซี เนี่ยที่มาอ่ามาช่วยช่างใหญ่เขาเนี่ยเขาก็มาด้วยแรงศรัทธาของเขา เออ เขา ถ้าเกิดคนที่เขาอยากจะไปทำเองหรือไปทำกับครอบครัวก็ไป <laughs> เออ ถามว่าเราบังคับไหมไม่ไม่มีบังคับเลยทางการทำบุญไม่มีคำว่าบังคับกันนะคุณอยากทำก็ทำใจศรัทธาอยากจะทำอ่าทำบุญร่วมกันก็ทำ ก็นี่แหละคือประเด็นนะ เอฟ ซี นะแอดว่าเนี่ยเอาจริง แต่บางคนก็พูดติติงอยู่นะโอ้ไม่ต้องไปทำบุญร่วมหรอกนะครับ เออมาทำบุญที่อื่นก็มีเยอะแยะเอ้ามันก็ใช่นะครับมันก็แล้วแต่คนไง เออแล้วแต่คนที่เขาอยากจะมาทำบุญร่วมกับช่างใหญ่ก็มา ไม่ได้มีปัญหาเลยนะครับเอาคุณคุณไม่มาใช่ไหมคุณก็ไปทำกับครอบครัวคุณก็ไปทำสิ เออถามว่าใครจะบังคับไหมก็ไม่มี เออ แสนเก้าใช่ไหม คุณพร คุณพรนะพรลี่ คือมันแล้วแต่นะแอดว่านะเออใครอยากจะทำบุญร่วมก็ตามนั้นเลยนะครับเออตามแล้วก็โอนไปบอกชื่อนะครับบอก อ่าจำนวนเงินไปนะครับเออเข้าช่องนงช่องไหนก็แล้วแต่นะครับ เขาก็เขาบอกมาอย่างนี้อยู่แล้ว เออแล้วเงินก็จะเข้าตามนั้นเลยนะ นะ เข้าตามนั้นเลย ใครที่ไปคิดอย่างอื่นนะครับ ถ้าอย่างนั้นน่ะ แอดว่า เอฟ ซี ก็คงไม่ทำแล้วแล้วคนอื่นน่ะแอดถามเลยนะครับ คนฝั่งตรงข้ามอ่ะทำไมเขาทำแบบช่างใหญ่ไม่ได้ แอดขอถามแบบนี้นะ เขาพยายามจะทำแล้วแต่เขาทำไม่ได้ เออพยายามจะเนี่ยเป็นสะพานบุญอ่ะ เออเขาเป็นสะพานบุญให้ แต่ไม่มีใครไปทำบุญร่วมกับเขา เหมือนแบบเนี้ยเออทำไม่ได้ไง คือไม่รู้ว่าบุญบารมีมีหรือเปล่าหรือยังไงไม่รู้อะแต่ คนที่โดนด่า ตลอดทั้งปีเนี่ย แต่มีคนมาทำบุญร่วม เยอะมากเอาพูดง่ายๆขอให้เอ่ยปาก ขอให้เอ่ยปากว่าจะทำบุญวัดนู้นวัดนี้นะเดี๋ยวจะทำบุญอ่าตรงนั้นตรงนี้นะมีแต่คนเข้ามาร่วมช่วย นะ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเขาก็ยังแน่นเหนียวอยู่ เออบางคนเขาบอกโอ้หมดแล้ว เอฟ ซี ไม่เหลือแล้วหมดไปแล้วไม่เหลืออะไร แต่ทำไมเวลาเขา บอกบุญทีนึงนะครับเขาจะทำกิจกรรมอะไรทีก็เห็นเขาร่วมกันดีนะครับยังก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะเอ็ดว่าก็ยังอยู่เหมือนเดิม เออทำมากทำน้อยก็แล้วแต่ศรัทธาของแต่ละคน ไม่เห็นไม่เห็นเขาจะหมดไปเลย อ่า ยอดยอดยังไม่นิ่งใช่ไหม อืมได้เป็นเงิน แสนเจ็ดนะครับ น่าจะได้สามแสนแล้วก็น่าจะได้แหละนะครับแอดว่ายังใช้เวลาได้อีกเยอะอีกหน่อยหนึ่งนะครับแอดว่านะ แต่ยังโอนมาเรื่อยๆใช่ไหม เออ มันก็เป็นอย่างนี้แหละบางคนมันมันอิจฉา เอฟ ซี นะ เพราะอะไรอ่ะอิจฉาเพราะว่าเขาไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ไง เขาต้องการผู้ใหญ่ใจดี <laughs> เขาอยากจะได้ ใครมาเหรอ แอดว่าอ่าพี่เหน่งนะครับพี่เหน่งเมเดนี่แหละนะครับเข้ามาหาแม่ออฟแอดถ้าเดาไม่ผิดนะ เดาไม่ผิดนะแอดไม่ได้ลงไปหานะแอดเห็นรถเฉยๆรถแกจอดอยู่ข้างถนนนะ เออ แกอาจจะมาหาอะไรอะไรไปกินนั่นแหละนะครับที่นี่ที่สวนของแม่ออฟนี่แกมีของกินเยอะ เออมีผักหวานมีหน่อไม้มี ชะอมนะครับมีหลายอย่างที่แกปลูกเอาไว้มะคงมะเขืออะไรของแกปลูกไว้เยอะแยะ ช่วงเช้าดูอยู่ใช่ไหม อืม ใช่ ให้แกเอ่ยปากชวนเถอะใช่ไหม เออให้เอ่ยปากชวนเถอะ ขนาดคนระดับระดับจังหวัด เอฟ ซี คนที่เขาอยู่จังหวัดแท้ๆคนเขาเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ในจังหวัดมีชื่อเสียงอยู่ในจังหวัด นะครับมีธุรกิจเป็นร้อยร้อยล้านเออเป็นไอ้ร้อยร้อยล้านนะ เขายังไม่สามารถทำแบบช่างใหญ่ได้ เขาบอกว่าเขาก็ทำไม่ได้แบบนี้เขาว่างั้น ไม่สามารถจะเรียกให้ใครมาทำบุญ อ่ากับแกได้แบบนี้เขาพูดอย่างนี้เลยเขากล้าการันตีได้ว่าเขาไม่สามารถจะทำแบบนี้ได้ ก็คือเป็นบุญบารมีของแกนั่นแหละนะครับ เออเพราะว่าคนฝั่งตรงข้ามมันอยากจะได้แบบนี้นั่นแหละแต่มันทำแล้วมันไม่ได้ มันพยายามพูด นะครับพยายามพูดให้ใส่ร้ายพูดแล้ว ให้ด้อยค่าช่างใหญ่ตลอด แต่ถามว่าถ้าพูดไปพูดมา มันก็ไม่มีประโยชน์อะไรไงเพราะอะไรก็เขาไม่ฟังมันไง <laughs> เออ เขาไม่ฟัง เขาไม่ฟังมันเลยเออพอไปฟังมันเขาก็ไม่ไปร่วมกับทำบุญกับมัน ถ้าเขาจะไปร่วมทำบุญกับมันเขาไปทำกับครอบครัวเขาไม่ดีกว่าเหรอ ใช่ไหมเขาก็ไปทำกับครอบครัวเขาไม่ดีกว่าเขาก็เลยทำกับทางนี้หรือไม่ก็ไปทำกับครอบครัวเขาแค่นั้นเองแต่ส่วนมากอะถ้าเป็น เอฟ ซี ทางเราเนี่ยก็มาทำกับช่างใหญ่ ขอให้เอ่ยปากนะครับขอให้เอ่ยปากว่าเออเดี๋ยวจะมีกิจกรรมทำบุญกันวัดนู้นวัดนี้นะ เนี่ยอันเนี้ย น่าเจริญใช่ไหมอำนาจเจริญใช่ไหมโอ้นะครับผม หนองน้ำเหรอ ไม่มีหนองน้ำนะครับแอดก็ไลฟ์สดที่เดิมนี่แหละนะครับ เอ่อตรงหลังนั้นก็จะเป็นคอกวัวนะครับ ไอ้คอกควายสิไม่ใช่คอกวัวนะคอกควาย ได้แสนเก้าแล้วนะฮะคงจะได้สองแสนก็คงได้แหละนะครับ ก็นั่นสินะสนันนะครับ แต่แปลกนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สื่อของเรานี่ไง <laughs> เออ สื่อของเรานี่ไง นะ เออ สื่อของเราเรามีสื่ออยู่แล้ว ไม่จำเป็นต้องเอาสื่อใหญ่มาจากไหนมาหรอกนะครับ เราก็ทำเราไม่ต้องทำเราไม่ได้ทำเพื่อเอาหน้านะ เอฟ ซี นะ เราทำเพื่อมันเป็น อ่า มันเป็นประเพณีนะครับ เป็นประเพณีของของประเทศอ่ะ ของชาวพุทธเราอ่ะ ที่ทำกันมาทุกวันนี้ก็คือเป็นประเพณีมาที่สืบเนื่องต่อเนื่องกันมานะครับ ถ้าเราไม่ไปทำแบบนี้ เราก็ไปทำแยกกันไปทำเอ่อใครอยากไปทำตรงไหนก็ไปทำกันอย่างนั้น แต่อันเนี้ยมันทำแล้วมันมันได้เงินเป็นก้อนๆดีนะครับนะเหมือนกับไปวัดหนึ่งเงี้ย